สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ครับ
จังหวัดสระแก้วค่ะ
จังหวัดสระแก้วบ้านอยู่มากี่ปีแล้วหันหน้าไปทางทิศไหนคะ
ครับ
ตะวันออกค่ะแต่ทีนี้บ้านที่พ่อแม่สร้างไว้ค่ะเป็นบ้านไม้คือสร้างตามที่มีอะค่ะ
ค่ะมี
ครับ
อ่า
มีก็สร้างไม่มีก็สร้างแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
อยากจะสร้างบ้านใหม่แต่มีงบประมาณไม่เกิน800,000ถึง1 ล้านบาทอะค่ะแต่อยากให้อาจารย์เนี่ยดูให้ทั้งหมดเลยไม่ทราบว่า
อืม จะพอได้ไหมใช่ไหม
งบประมาณนี้จะพอทำได้ไหมคะ
ไม่น่าจะไม่ถึงหรอก <laughs> นะไม่ถึงเพราะตอนนี้เขาค่อยทำก็ทำไปก็พอสมควรแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะคะหนูยังไม่ได้สร้างอะไรเลยค่ะแต่ที่
ตอน อ๋อยังไม่สร้างก็ ถ้าชั้นเดียวอ่ะน่าจะได้อยู่นะในการสร้างบ้านหรือยังไงเนี่ยอาจารย์ต้องไปดูที่ก่อนพอดูที่แล้วก็ออกแบบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครมีที่นะครับแต่ว่าต้องออกแบบต้องเสียเงินมากับอาจารย์อาจารย์ให้ฟรี
อื
นะเชิญอาจารย์ไปดูอาจารย์ไปดูที่ให้แล้วก็มีแบบให้ด้วยนะครับแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยค่าดูก็แบบนึง
ม ค่ะ อ่า
ค่าแบบก็แบบนึงแต่ไม่เอาอาจารย์
ใช่ อ๋อ
ทีเดียวเลย
อ๋อจบเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอ่ะสิ่งที่ต้องการก็คือทำงานเพื่อที่จะได้เงินมาแต่เราก็มีความสุขนะครับจริงๆแล้วเนี่ยให้เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงมันก็ไม่มีผลอะไรกับอาจารย์มากมายเพราะฉะนั้นอาจารย์สิ่งที่ต้องการก็คือเรามาเป็นครอบครัวใหญ่ๆกัน
ค่ะ อันนี้สำคัญนะคะแล้วก็ศาสตร์ของอาจารย์ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะไม่มีการทุบทิ้งหรือรื้อถอนแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสตร์ของคนอื่นเป็นแบบไหนเคยไปดูมาเป็นอย่างไรแต่ศาสตร์ของอาจารย์อาจารย์จะยึดหลักตรงนี้เอาไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็การดูเนี่ยก็จะดูกันสามารถติดต่ออาจารย์ได้ยาวๆเลยไปตลอดชีวิตเลย
นะครับนี่คือสุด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 แล้วครับ ครับ ถูกต้องครับ ยาวๆเลยยาวๆเลยถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะที่จะสามารถถามอาจารย์ได้นะคะจนถึง2
ครับ
ทุ่มใช่ไหมอาจารย์ไม่
ไม่เกิน2 ทุ่มไม่เกิน2 ทุ่ม2 ทุ่มเลยก่อนนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ทีนึงนะ
ไม่เกิน 2 ทุ่ม เพราะว่าอาจารย์นอนเร็ว
ส่งใน LINE หรือว่าอะไรคือได้หมดคุณสมคิดถามอาจารย์ว่าบ้านเดี่ยวทำกันสาดหน้าบ้านเลยรั้วจะแก้ยังไงจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือการแก้ละถ้าถามว่าแก้ไงต้องถามช่างให้ช่างตัด หลังคาเนี่ยกระเบื้องเนี่ยหรือว่าเป็นมันเทนชิ้นเนี่ยให้หลังคาเนี่ยให้ซับเนี่ยต้องตกในตัวบ้านอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
อืมค่ะ
แต่ถ้าเลยไปแล้วก็อย่าไปตกใจเราก็ได้แค่ครึ่งครึ่งเท่านั้นเองอ่ะ
อ๋อก็ครึ่งครึ่ง
ก็จะไปตกใจทำไมอ่ะ
อย่างนี้มีตัวแก้อื่นด้วยไหมคะถ้าเกิดมันเลยไปแล้วเนี่ยมีตัวอื่นที่สามารถดึงกลับเข้ามาได้ไหมคะ
ก็นอกจากแผ่นดินไหวจะถอยบ้านเราออกมาถูกไหม
<laughs>
<laughs> จริงไหม มันทำไม่ได้คือจริงๆก็อย่าไปซีเรียสถึงขนาดนั้นมันก็ยังได้อยู่แต่ว่า
อ่า
เราไปเพิ่มตัวอื่นอย่างเช่นไปใส่กันสาดล้อมบ้านนี่ก็คือเป็นตัวช่วยแต่ยังไงมันก็ยังเสียจุดนั้นอยู่ดี
ค่ะ
แต่เสียนี่ก็คือเราได้แค่ครึ่งนึงก็ไม่เสียหายนี่ดีกว่าเราไม่ได้เลยถูกไหมล่ะ
ก็โอเค ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องไปรื้อทำไมเสียตังค์อาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ทำยิ่งรื้ออาจารย์ก็ยังไม่ให้ทำ
ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณต้องการไหมล่ะถ้าคุณต้องการอาจารย์บอกนี่คือเป็นหลักคือลักษณะที่ถ้าบ้านที่ยังไม่ได้ทำ
อ่า ค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกอย่าให้เกินรั้วนั่นคือจบ
อ่า
แต่นี่มาดูที่หลักโอ้ยอาจารย์ตายแล้วเลยรั้วทำไงอ่ะ
เลยไปแล้ว
จริงๆถ้าตามกฎหมายก็ผิดนะ
อ๋อ